สวัสดีครับพี่น้อง ถึงงานแล้วนะครับ มื้อนี้อากาศก็คือสิหนาวคือเก่า เป็นอากาศเย็นๆนะครับ รถบัสจอดอยู่ไหนต้น ฮะ เหรอ เออ แต่ว่ามีแนวเอาดอก ก็สิเอาเสื้อผ้าเท่านั้นล่ะ มื้ออื่นพู้นล่ะ ทุ่งนานะครับ หาบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ก็ทุ่งนาอีกแล้วนะครับ อากาศแห้งแล้งมากๆเลย นี่ สาดหน้าเวทีครับพี่น้อง โอ้โห ลม พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ นะ เขาเจ้าปูสาดถ่าแล้ว โอ้โห ลม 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 บรรยากาศคือ วันนี้จั่งใดก็หนาวชัวร์ๆครับ แต่ว่าสถานที่นี่คือกว้างขวางมาก ถ้าผู้ใดมาแนะนำเอาเสื้อกันหนาว <laughs> คือสิบ่เอาเสื้อกันฝนมาเด้เนาะ เสื้อกันหนาว ผ้าห่ม เอามานำเด้อ เพราะว่าเบิ่งฟังเสียงลม ฟังเสียงลมก็น่าจะรู้นะครับว่าลมแรงมาก โอ้ ผมก็ว่าเป็นทรงพี่น้อง ถือ หัวหยุกหัวลาย ว้า
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไส
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปวง
อยู่ไส อ๋อ ปวงมาขายก๋วยเตี๋ยวต่อ
จ้า บุตรลาพาณิชย์กลับมาแล้วค่ะ
แสดงว่า เอาง่ายๆ ปวงก็จะกลับมาอยู่นี่ใช่ไหมโอ้ย
ใช่ค่ะ มากินยา
ปวงมาแล้วบ่ได้อ่ะ
กินยาธาตุน้ำขาวไปเลย
นึกว่าอันก๋วยเตี๋ยวผู้ใดอยู่หลังฮ้านซั่นเด้ ว้าย นึกว่าจะมาเล่นมาจริงๆหรอ
สนับสนุนโดยร้านขายยาธาตุน้ำขาวโดยตรง
ป่วงพาณิชย์เหรอ อ๋อ ถ้าสมมติว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวป่วงนี้เราต้องกินยาอะไรรอนะ
ธาตุน้ำขาว
ทำไมอ่ะ
ท้องเสียแน่นอน
โอ้
ไม่ใช่ธาตุน้ำขาวค่ะ
ยาอะไร
โพลีดอนน้ำเสี้ยมค่ะ
โอ้ยเนาะ ต่อไปนี้เฮาก็สิบ่ต้องไปหา
ดีใจ
กินข้าวข้างหลัง
ใช่
วะ ผู้บ่าวใด
ผู้บ่าวอาทิตย์ มักหลายเพลง
อิหยัง
อันลืมใจไว้อิหยังก่อน
ลืมใจได้ทานตะวัน
บ่แม่น อะไรนะ อิหยังก่อนอาทิตย์
ลืมใจไว้หนองหาน
มอราศีฟ้า
ลืมใจไว้
ลืมใจไว้บึงกุย
ค่อยไอ้ค่อยน้องอยู่หน้าเม่นรอไอ้มือใหญ่เขาสากของกู
ลืมใจไว้บึงกุย รออ้ายมื้อยายข้าวสาก
โอ้ยหัวใจหล่นที่ราศีมันเตยดีๆนะ
ติ
อันนั้น ขั้นน้องตายอ้ายสิให้น้ำบอ
ถ้าดอกตายอ้ายสิเจ็บ
ขั้นน้องตายอาเจียนนะบอสติบอก
ขั้นน้องตายอ้ายสิเจ็บ เจ็บใจสิบ่เจ็บลูกมึง
<laughs> เออเออเอออันนี้ได้ได้
ขั้นน้องตายอายสิเก็บ
เออ
เอาเจ็บใจนะ
เห็นบอ เขาหักมึงตายเขาเก็บไง
เอ อเขาเก็บดู
เก็บใจเก็บยังที ผู้ชายเตะขึ้นไงสิเก็บดูกันไง
อ่า
เกี่ยวแกแม่ใหม่ว่าเบิร์ดอายไปหัดใจกรอบ
น่าได้ฟังหมอลำจริง
เอา
หัดใจกรอบเนี่ยให้ข้อให้มา
ถ้าสมมุติว่าขึ้นเล่นเทิงฮ้านนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ผู้ใดขายไว้ท่า
อันเล่นบอลเล่นอันขั้นใดว่ากันดอกลาให้บอสมาก่อน
ให้บอสมาก่อน
เอา
ใช่
ลาจะได้นี่เอิ้นลาดิบ่ลาบ่ได้แล้ว
เรื่อง
มันเฒ่าแล้ว
เวอร์ <chuckles>
ลาก็ได้ฉันลาก็ได้ไหม
เออ
เรื่องเขาว่าจะเรื่องก๋วยเตี๋ยว
หลาโอ๊ต บักหลาโอ๊ต
เดี๋ยวได้เสียไปน้ำเหล้าตัวน่ะ
นั่น
บัดนี้ดึกๆมากก็ลอยดับไฟพักกันเฮ็ดหยังกันมัน
เจ้าคือบ่ขายอั่นเจ้าคือบ่ขายข้าวนำแหน่วะ
พ่อแดงขายอยู่ข้างกันน่ะข้างทางน่ะทุกคนแล้วเนี่ย
ก็สร้างเราหลังร้านแหมเขาเจ้าขายข้างๆ
ขายเขาบ่ได้มันอันนี้แม่เป่าเวลาพัดแล้วมัน
อ๋อมันดำ
บอมันหาหมาไม่ร้อนยาก
<chuckles> บ่แม่นเจ้าก็เอามาข้างล่างก็ได้
เคยกินบอ
บ่เจ้าเอามาตั้งไว้ซื่อแหมแบบว่ากะเทยมาเฮ็ดเอง <chuckles>
หมาไม่ร้อนต้มน้ำปลา หมาไม่ร้อนไต่หงต้มน้ำปลา
โอ๊ยเวอร์
เคยเห็นตะไคร้ต้มน้ำปลาเนาะ
ทีนี้ ลูกไต่ข้าทองแซ่บ บ่เอาโพนออกเพราะ
บ่โพดออกแล้วก็กินลูกอ่อนมันติบัดนี้
ตุนอยู่3 มือ
ตุ๋นลูกอ่อนเนี่ย
เออตุนแม่มังกร
<laughs> โอ๊ยเว้าขนลุกเวอร์เออ อืม
ตุนนั่นหมู่นี่ตุนเด้แต่ว่าน้องน่ะอีนี่เอาไปก้อยดิบแล้ว
อา เออ เอาแม่พวกเจ้าเอาลงมาจั่งใดรถ
เอาขี้มันจะพูดเด้
อ๋อเจ้าแสดงว่าเจ้าเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วแม่นบ่นี่
แม่นตะเวนแล้ว
เวิร์นมาเจิดลงซื้อ
อืม พร้อมขายไปก่อนนี่
อุ้ยเขาขายได้เงินสิได้ทุนขึ้นเลย
ป๊าดตกกะซั้นเหลือเท่าก็แจกฟรีซะซั้น
ได้ค่าน้ำมัน
เออนะ
เจ็บ
อืม
ได้ค่าน้ำมันจ่ายเดี๋ยวหน่อยแม่รุ่นชี้รถต่ำมาให้
เออ
มื้ออื่นสิได้หลายดอกครับเส้นบ้านไผ่
เออ
อืม
มื้ออื่น
เอามื้ออื่นเราเล่นอยู่สากำแพงเดะล่ะ
บ่มื้ออื่นนั่นแม่ไปอันงาน
จะไปงานหยัง
จอบ
อ๋องานจ๊อบ
รับจอบไว้กับอันกับแม่ผ้า
จ๊อบแอนจอยนี่บ่ เออ
อันนี้อยู่สีดาหรืออยู่สีดามื้ออื่น
เป็นน้ำหมอลำ
อืม
หมอลำเป็น
เอาเจ้ามาขายสิอีแม่อยู่จั่งใด
แม่กันให้เขาหลานเบิ่งไว้ให้แล้วก็จ้างมันเอา
ติ
จ้างผู้มันผู้ใดเบิ่งก็จ้างให้เขาคือให้เขาคักใจไหม
อืม
เวลานั่นไง
อืม
มันจะไม่ได้บายเขาได้
ไม่
เอาบ่มีติลูกชิ้นยายป่วงก็บ่กลับมาอีกบ่
300
ลูกชิ้นยายป่วง ลูกชิ้นน้ำจิ้มจาระบีคือเป็นตำนานไปแล้ว
เออ
อันลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นน่ะได้ขึ้นฮอดศาล
สิขายเดี๋ยวให้
ฮะ
บัตรไทยบัตรแพงนั่น
อา
ไม่ยายป่วงได้ขึ้นฮอดศาล
เป็นหยัง
ไปจอดขายอยู่หน้าเฮียนเขาเตาแก๊สซูใส่เฮียนเขาไฟใหม่เฮียน
เอ
กลัวว่าจะเร่งอย่าเร่งเห็นบ่ คันเร่งขึ้นมันนั่นนั่น
คันเร่งขึ้นมันสู้โลด
เออ
มื้อนึง
ยามเขาปิกนิกเนาะ
ตอนตู้กระจกมันแตกเบิดเพิ่นเด็กน้อยมาถอดเอาแหม แต่กี้เราขายอยู่หลังฮ้านเนาะ
แต่ว่าท่านผู้ชายมากินอันกะ
พี่
บ่ ท่านผู้ชายข่อยมากินก็คือบ่ต้องให้เขาจ่ายเงินดอก มาเก็บเงินกับ
ตายอยู่ว่ะ โอ้ยอันหมอผมยาวๆน่ะ
แม่
อ๋ออันไว้ผมยาวดูดีเด้
มาจีบข่อยเด้
ใหญ่มันตัดผมนะ
ฮะ
มาจีบข่อย
กูเหยียบปากเหยียบแข้วแล้ว
ใหญ่มันตัดผมสั้น ตัดผมสั้นแม่นเลย เยียนรัตนสิน
กูเหยียบแข้วแล้ว
เขาก็เป็นเนี่ยคู่กัน
สิ่งสองตอน
แต่เจ้า
โอ้ กูว่าเล่นดอก
แต่เจ้ากับพ่อใหญ่สุขุมยังได้กัน
เอาแปลกอยู่เหรอ
มันก็แปลกแล้วเนาะ
ไม่แปลกเลย
คนกับอึ่งเหงากันผู้ใดพาว่า
กันสิแปลกกับแปลกย้อนกูป๋าพญาสุขุมมาไว้อาทิตย์หนึ่ง
ว้า
โอ้โห
สงสัยอะ วัดสงสัยพออาทิตย์นี้ชะตาขาด
เราสิได้เป็นอาเซียร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ว้าย
สิเปลี่ยนชื่อมันชื่อท่านนี้เด้ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกคือชื่อบ่
ป้ายนี่คือบ่ติดนี่เกาะเออ
เอากะสิเขียนเช่นน่ะ อาทิตย์
ฮะ
อาทิตย์ป่วงก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
บ่แม่น อาทิตย์ป่วงเตี๋ยวหมา เว้นไว้อยู่เว้าเรื่องหมาตุน
ทิศอาป่วง
เออ
อาทิตย์
อันนี้มากางเต็นท์นี่อยากอยู่ใกล้เจ้าอันบ่นี่ อ๋อ ที่อยู่ใกล้ๆนี่
อาทิตย์ก๋วยเตี๋ยวหมา
อ๋อ เตี๋ยวหมา
ไล่ให้ไปกางอยู่พุ่นก็ว่าไปบ่มันขาดความอบอุ่น
บ่ กระเทยไทยคือว่าไปกางอยู่พุ่นอยู่ลานจอดรถ
เดี๋ยวพักกินกับก๋วยเตี๋ยวเฮามา
เอาไปลกมาได้ใส่
ย่านมันบ่เป็นธรรมชาติ
เออ
ต้องเอารุ่นนี้เลย
มันเหี่ยวตัวละ โอ้ หากกับบ่ถอนออกเนาะ
เอามันก็บ่ถอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ต้องมาคู่ดอก มื้อแลงน้องให้อยู่
ปาดมีดมาสด้าอย่างดี
บ่ มีดเป็นแต่อัน
เออ
มีดเป็นแต่อันปัทยักษ์แท้
บ่ต้องมีดมาคู่ดอก น้องให้อยู่มื้อแลง
อยู่เลาะแก่คันแท้ก็อย่าไปยังหลายๆ
อีพาลบคนอีปูมันขึ้นเลย
มันมีอยู่ติล่ะ
พุ่นเด้อยู่ข้างนั่นแฮงงูมีแต่งูใหญ่
โอ้
ดีบ่ดีพ้อไงกบพร้อมเด้
แม่น
แม่นแม่นแม่น แต่เก่าที่งานนาเนาะ
เบิ่งแก่นอันผักแก่นขมดูพุ่น พุ่น
ใส่ดิ
นี่ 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 นี่ผักแก่นขม
เอาไปเฮ็ด
สีนี่เห็นบ่ ผักแก่นส้มอีกสีนึงบ่
เอาไปหยัง เอาไปคั้นส้มได้บ่
เป็นอันเขียวขาวๆ
เออ เขียวขาวๆ อันนี้
เหมาก็ได้เด้อพี่น้อง เหมาแม่ใหญ่พวงก็ได้
เหมา
มันใช้แอร์แปร
เหมาแล้ว
เหมาได้ให้เรา ให้ไว้ให้เราขาย เหมาแล้วโลดพี่น้องเอ้ย
ต้นน้ำหนาแน่
เออ
เหมารถนี่บ่แพงดอก
โอเคครับพี่น้อง
เหมาเลี้ยงเบิดวงกันจัก 100 ถ้วย 300
เออคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่
เอาส่ำนี้ล่ะ
บ่ว่าหม้อละ 4,500 เอาละ
เอาเท่านั้นก็เอา
เออ เขาก็เอาส่ำนั้นล่ะ
แม่น
3,000 4,000 แล้วแต่งบเนาะ โอเคครับพี่น้อง หน้าหนาวแบบนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวสดร้อน
เหมาจำนวนถ้วยก็ได้ เพราะถ้วยละ 50 อยู่แล้ว
ถ้วยละ 50 อยู่แล้วเนาะโอเคครับ
แม่น